มชาติได้ไหม วิว โอ้ ขึ้นเรือ เหมือนขึ้นเรือเลยเรา เดินทางไป ห้องน้ำ ลัดเลาะ ลัดเลาะไป โอ้ ลอดใต้อุโมงค์ วิวสวยๆ ถ้ำ เข้าถ้ำแล้วพี่น้อง โอ้ วิวสวยดีว่ะ นี่เป็นเรือตัวนี้ ขึ้นเรือบ้าง <laughs> โอ้ งามเนาะพี่น้อง พุ้น ลอดใต้ แกรนด์คาริบเบียน ว่าติ มาทำกุญแจให้ลูกค้าครับ ลัดเลาะ ลัดเลาะมาตกน้ำตูมแฮงเลยนี่ <laughs> สุดยอด โอ้ สวยงาม ยังในถ้ำเลยเนาะพี่น้อง เออ วิวคล้ายในถ้ำ <laughs> ลูกค้าก็จะมาแอบเอากันอยู่นี่แล้วในถ้ำ แต่ละทางขึ้นมาขึ้น ยังแวบๆ มาฝั่งนี้หรือเปล่า โอ้ วิว จะมีการ์ดเข้าไปได้ไหมเนี่ย ห้ามถ่ายรูป